สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผมวันนี้คลิปนี้ก็เดี๋ยวพาไปชม ภายในเก๋งเจ้า CAT สามสองศูนย์ D ทู นะครับผม กับหัวเบเกอร์นะฮะ ก็จะลงงานวันแรกนะครับผม เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไปพูดถึงการขับบุงกีกับขับ หัวเบเกอร์นะฮะมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันในเก๋งกันเลยกันเลยนะครับ เออร้อนร้อนมากเลยพี่น้อง เก๋งเจ้า D ทู มันก็ มันจะไม่ค่อยใหญ่เหมือน Next Gen นะครับ อืม โอ้แอร์เย็นมากเลย โอ้ ผมขับ Next Gen ทุกวันทุกวันแล้วก็มาขับ D ทู <laughs> จะมองจะมองกล้องทุกที่เลยโอ้ที่ไหนได้ไม่มีนะครับผมหลงหลง อ่าเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวพูดถึง control ก่อน Next Gen เนี่ยปกติจะจับอย่างนี้นะครับผมเรามาจับ D ทู แล้วอยู่อย่างนี้ <laughs> เล็กๆ Next Gen จับแบบนี้ D ทู จับแบบนี้นะครับเล็กๆไม่ใหญ่ control แข็งกว่ากันเยอะเลยนะฮะเราขับ Next Gen ทุกวันนี้ความแรงความเร็วเร็วกว่านะครับ แล้ว control นิ่มกว่าเรามาเจอ D ทู ก็จะแข็งๆหน่อยนึงนะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน อ่ะมาลองกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ อ่าพอใส่หัวเราขับบุงกีทุกวันนะครับผมคอแตกต่างกับบุงกีกับหัวเบเกอร์นะฮะ หัวเบเกอร์จะหนักกว่านะครับผม หนักกว่าบุงกี อ่าบุงกีเรานี่เวลาเราขยับตัวเขี่ยนู่นเขี่ยนี่มันจะเบากว่านี้นะครับ แต่หัวเบเกอร์มันจะหนักๆหน่อยๆนะฮะ ก็ไม่หน่อยน่าจะหนักกว่าเป็นตันนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับผมที่ผมขับหัวเบเกอร์นะฮะ ว่าไม่เคยขับเลยนะครับ ถามว่ามันก็ ไม่ไม่ยากนะครับผมแล้วก็มันก็ไม่ง่ายนะฮะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็รู้นะครับผมว่าต้องขับแบบไหนยังไงนะฮะ ก็สั่นใช้ได้เลยนะครับ <laughs> สั่นมากเลย อ่า โอ้ ถีบสวยมาก โอ้โห สั่นมากเลย <laughs> เออจะสั่นหน่อยนะ ขออภัยด้วยนะครับผม โอ้โหหลุดมาเป็นแผ่นๆเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย ว้าโอ้ อ่า แยกหินต้องใจเย็นนะครับผม <laughs> ใจร้อนบอดได้เลยพี่น้อง โอ้โห ก็ถือว่าหินตรงนี้ก็ไม่แข็งอะไรนะครับสีนี้มันนิ่มอยู่ โอ้โห สะเทือนทั้งคันเลย <laughs> ระหว่างหัวเบเกอร์กับอ่า ripper นะครับผมผมว่า ripper นี่สั่นสั่นมากกว่าหัวเบเกอร์นะ ก็ค่อนข้างที่จะหนักแรงรถครับผม หัวเบเกอร์ผมว่าไม่เท่าไหร่ เราเคยขับบุงกีมาแป๊บเดียวงานก็จะเสร็จนะครับแต่ว่ามาขับแยกก็ต้องใจเย็นหน่อย อ่ามันจะคืบคืบ ใจเย็นหน่อยนะครับงานมันจะออกช้าหน่อยนิดนึง สั่นมากเลย <laughs> โอ้ ปวดท้องเลยอ่ะ อ๋อมันก็เข้าดีอยู่นะครับผม ไว้ใช้ได้นะ ไม่เก๊ไม่เก๊เข้าอยู่ โอ้โหแตกเป็นแผ่นๆเลย โอ้ สั่น สับตกเลย โอ้หนักมากเลยหัวเบเกอร์ โอ้มันจะสั่นๆเลยนะครับ โอ้แบบ หลุดเป็นแผ่นๆเลย โอ้ย แตกอ่ะโอ้โห โอ้ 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 ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็พามาชมหัวเบเกอร์นะฮะ เป็นงานแรกนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ